อยากเจอหน่อยใช่ไหม
วันอาทิตย์นี้อยู่กับเด็กน้อยตัวกลม2คนค่ะ เนื่องจากพี่เอกไปตกปลา
เข้าไปเลยลูกประตูตรงนี้
เราเริ่มมื้อเช้าด้วยนี่เลย
เข้าไปเลยครับ ไหนชนแก้วยังไง
ของชอบของเด็กเลยค่ะชนแก้วกันหน่อย้
ชนแก ว
อร่อยเพลินเลยนะคะ เด็กชายตัวกลมเนี่ย แล้วก็กลับบ้านค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันอาทิตย์พักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะนี่ มีเจ้าตัวนี้มารอรับเราอยู่ชื่อบ๊อบบี้ค่ะ เพื่อนใหม่ของน้องพอส
ไอ้ยังนั่งลงนั่งลงไป คิดจะบอกใช่ไหมคิดจะบอกอุ้ย
กลับเข้ามาคุณแม่ทำงานส่วนคุณลูก
ทำไมคะ
ก็นั่งเล่นอยู่ข้างๆค่ะ
ใช่ระบายสีร้านนี้หนูมาเก็บของแม่ด้วย
ดูสิ ระบายไประบายมามาลงสมุดของแม่ด้วยนะเนี่ย ห้องก็จะรกแบบนี้ค่ะ ไม่เก็บจนกว่าเด็กจะนอนนะคะ มื้อเที่ยงจัดไปอีกหนึ่งมื้ออร่อยแบบเน้นๆ และความสงบก็เกิดขึ้นกับครูเอค่ะ จากนั้นตอนเย็นค่ะ คุณพี่เอกกลับมาจากตกปลา เราก็ออกไปงานสมาคมกันต่อ แซ่แต้ค่ะ ใครแซ่แต้ยกมือกันหน่อยนะคะ เป็นญาติกันนะคะ 1วันของครูเอในวันอาทิตย์ค่ะ